สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมระเบิงอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ วันนี้ก็ ไอทิดมาวานป่าอีกแล้วค่ะ กำลังลือเหอะเลยค่ะลือปลาเอ่อไม่เป็นปลาหรอกค่ะลือเหอะกอบงค่ะ ลือมาได้เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ กะไปไปเบิงค่ะกอบงกอนี้กอยังไงเลยเด้อค่ะ
โยนมาแม่ลากมาข้างนี้
ใหญ่มากค่ะใหญ่กว่าทุก
ลากมาไว้ข้างนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิลุกไปโยนนะ
เทื่อที่เอ่อ ตัดพากันลือมาค่ะ ไปเบิ่งค่ะ มุมพุ่นเลยเด้อค่ะ มุมสุดพุ่นค่ะ อี
อ๋อเราจวงคุณนะเราไม่ได้จวงมึงนี่นะเราจวงรถคุณนะ
ไปจนสุดพุ่นค่ะกอเนี่ยบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ เพิ่นหนึ่งลงมาเนาะ พุ่นค่ะ อันที่เป็นเครือนั่นคือเครือเครือ เครือเถาวัลย์เนาะค่ะปกคลุมเนาะแล้วก็กอเพิ่นก็สิเนิงลงมาค่ะโอ้มันเป็นกอน้อยๆเด้อค่ะ นี่ตัดใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตัดใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะมึงดู บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ พูนค่ะ พากันลือซอยกันอยู่พุ่นนะคะ เป็นงานที่ยากงานหินคือกันเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะปลาจะมีหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะก็ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ ต้อมต้อมไม้ไม้อีกแล้วค่ะ ขึ้นฝั่งนั้นบ่เบิดเนาะค่ะเอาขึ้นฝั่งนั้นบ่มันขึ้นขึ้นบ่ได้ค่ะ ขึ้นได้ครึ่งหนึง ก็เลยเอาได้มาขึ้นข้างนี้ครึ่งหนึงค่ะ
ปราบแล้วหลายออกอีกจักหน่อยก่อน
นี่ค่ะ
ไปไว้ได้บัตร จะฟันอยู่คือว่าเอาไอ้นี้เอาไอ้นี้ผมเอง ตอนเสียวไว้ลายเตี้ย เดี๋ยวพี่ไปคักอะไรได้หรอ รถออกไว้ดิ
กวดพากัน ต่อมต่อมขึ้นมาค่ะ ซอยกันเนาะค่ะ ตุ่มขึ้นมาค่ะ
เอาบ่ได้ทำไมน้ำขึ้นมาพี่ โอ้ยปักมือแล้วนะ เอ้ย ตัวน้อยๆ โอ้ยปักมือ
จะบอกคุณมันคัก
โอ้ยพุ่งเลยของแหบพุ่งพุ่งลุกไกลกันเลย
มันไต่ของมันโดนละเกียน้ำหาบ่เห็นว่าจะเปล่าบ่เห็น เออ ไม่อยากบอกว่าโดนคนใดห้องเห็น
โอ้โห น้ำกระเทือน
เบิ่งเด้อค่อยๆพันระวังแม่ไปเทียนพัน พันแหะ
พันหักเนี่ยไว้ก่อนเลย
ดึงขึ้นมาโลดตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
อ๋อยังดีก็บาละตัวเลยนะ
ดึงขึ้นมามาเบิ่งมันเถอะ
โอ้ตัวงามอยู่ค่ะคุณปลาดุกค่ะ
หักยัง
กินหมูไม่เป็นระบบ
ว่ามันดึงแฮง
มันป่าเรื่อง
เต็มอายะเลยว่าได้ย่านดอกกันเหยียบ
เออตัวไงค่ะปลาดุกดู
มาทำไม
ตัวยังงามเลย ได้ปลาดุกอีกแล้วค่ะ
อย่าไปชะล่าใจมัน
โอ้ยพกกันนี้เป็นคนใส่ถุงมือเลย
โอ้กับพกกันละ
หมดอีกแล้วค่ะนี่หมดอีกแล้วหมดอีกแล้วทั้งผู้หญิงก็หมดทั้งพุ่นก็หมดค่ะพุ่น พุ่นค่ะทั้งพุ่นไกลๆพุ่นค่ะก็หมดคือกันค่ะอู้ ปลาดุกค่ะ ปลาตัวบักใหญ่อู้ พูดอ่ะพูดอ่ะอู้คักแน่ หมดอีกแล้วโอ้ ได้ปลาขาวได้ปลาขาว อุ้ยปลาดุกตัวใหญ่ค่ะ อย่างใหญ่เลยค่ะคุณ โอ้ อย่างงามเลยค่ะปลาดุกตัวนี้
มันต้องใช้เวลาเด้อ มาต่อ
เอาดึง
ปุ้ยป่าว่ามันน้อยเด้อพูดอ่ะ ตัวว่ามันน้อยเด้อพูดอ่ะ เห็นได้ปลาแล้วค่ะ ปลาดุกค่ะ เห็นได้ปลาค่อยอีกแล้วจ้า ปากในสองตัวแล้วค่ะ
เฮ้ย พอแล้ว มาสู้หนังแล้ว บาทนี้มาสู้แล้ว
หมดอีกแล้วจ้ะหมดอีกแล้วคุณนะ
เอาแบบที่บดินเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวดิ้นแห้งแม่ทุก
ปลาดุกว่ามึง ปลาดุก บาดซองมาดังนั่น อยู่แต่เลิกนะมันบอก เรื่องอีกรอบ
โอ้ตัวงามอีกแล้วค่ะ
เขากำเอากำเอา
พูดอะบาทนี่ปากว่านแหปากนี่สองตัวแล้วค่ะปลาดุกใหญ่ๆค่ะงามๆค่ะ บาทเดียวนะคะ
เหขาวก่อนนะ
อีกแล้วจ้าอีกแล้วปลาดุกตัวใหญ่ตัวงามอีกแล้วจ้า เหลืองอุยหุยยางงามยางไงอีกแล้วปลาดุกจ้าพูดอะ เมื่อนี้หมานปลาดุกค่ะ ได้ปลาดุกกันหลายค่ะ
แล้วได้แล้ว
ปลาดุกอีกแล้วค่ะ ปากนี่ตัวที่สี่แล้วค่ะนี่
ปากเดียวเด้
ก็ได้ปลาดุกคือกันโอ้ยค่ะตัวเหลืองหุยงามคือกันค่ะโอ้
ใส่ของกันแน่ใส่ของกันแน่
มันได้ใส่ของอยู่
ปลาดุกไงอีกแล้ว ปลาดุกตัวใหญ่อีกแล้วปลาดุกตัวใหญ่อีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วจ้ะ ปลาบางนี่ส่วนหลายเป็นปลาดุกจ้ะ
เอานะ
ปลาดุกอีกแล้วค่ะ พูนพูนพูนปลาดุกใหญ่อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วค่ะพูนอ่ะอุ้ยปลาดุกอีกแล้ว นี่ปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่ๆงามๆจ้ะมือเนี่ย วังมือนี่เป็นวังปลาดุกจ้ะปลาคอบ่ค่อยมีเลยค่ะ ดูดูมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยคักค่ะคัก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 
จะอยู่หันไปดื่มมาป่า เอาผู้เดียวกินน้ำใจซะ
อ่า ได้เดียวดอกมันแบ่งกันเราตัวสองตัวแล้วเว้ย
ตัวใหญ่คักเลยปลาดุกตัวนั้นน่ะปืด
เอาหมองนี่ว่างอยู่นี่เนี่ย
อุ้ย
ใต้ก่อนเดี๋ยวเว้ยวันนี้เห็นใต้
ปลาดู
จนสิเมียบ้านเนี่ยผู้บ่ได้
มาปลาคักเด้อตี
โอ้ยบ้านเด้อไปเลี้ยงงัวเด้อ
อุ้ยปลาดุกมันใหญ่มางามคักแท้ บุ้ย
เขาไม่ได้ตัวใหญ่ว่ะ
อ่อนของโมเลยเนาะเอาแท้เขาก็บ่ได้น้อง
อุ้ย มานขนาดเลยค่ะคุณนะวานบาทเดียวได้ตั้งหลายตัวค่ะ ปืดปลาดุกไงวะทอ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  อุ้ยปากนี่แปดตัวแล้วค่ะบงดูบานเนี่ย บ่ทันได้กู้แหอยู่น่ะ โอ้โหโหวานลงไปบาทเดียวได้แปดแล้วตัวเนี่ยไอ แหปากเนี่ย ผู้นี้ก็ เอา น่าจะเป็นตัวที่เก้าที่สิบแล้วค่ะนี่นี่เดี๋ยวผู้นั้นก็เอาอีกค่ะพุ่น อุ้ยค่ะแหพุ่นบ่ได้หื้อออกเลยค่ะแหบ่ได้หื้อบานใหม่แล้วค่ะเอาแต่ อันปากเก้าอยู่นะคะมึงดูพุ่นน่ะนี่ก็เอาขึ้นมาแล้วค่ะพุ่นน่ะอุ้ยตัวที่สิบแล้วบัดเนี่ย โอ้โหสะอ่อนค่ะ
ปลาลายปานนี้คือพวกเจ้าคือบ่
ของนี่ค่ะมื้อนี้ปื๊ดได้ย่างหลายเลยค่ะอุ้ย ได้กินได้อยากหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ของนี่ก็ได้หลายเติบค่ะ นี่ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวไป สรุปไปกับสาวอังคารอยู่บ้านเนาะค่ะจะเดินทางกลับกันเลยค่ะ ได้เวลาสรุปป่าของไอทิศราคาเมื่อนี้ค่ะ บอกว่าเต้นออกไปแล้วค่ะ คุณนะคะ กะถือว่าหมานเติบอยู่เนาะค่ะเมื่อนี้ค่ะกะได้มาพอกินพออยากอยู่ค่ะกะเมื่อนี้กะผู้หมานได้หลายๆก็มีอยู่ค่ะกะหมานไผหมานมันเนาะค่ะแต่ว่าเมื่อนี้กะ ไอทิศกะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องมาคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารได้ด้วยค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ รอลุ้นรอติดตามเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะได้เฮ็ดคลิปหยังสู่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมิดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ